ได้แล้วบ่ <laughs> พูดถึงหลักธรรมทั้งเบิด กับมโนปุพังมโนมยามโนเศรษฐานั่นแหละ คือหลักจิตความคิดนั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างออกจากความคิด เพราะว่าการกระทำคำพูดผิดหรือถูกการกระทำจะเป็นเครื่องยืนยันตัดสิน แต่ว่าในความคิดทั้งหลายถ้าคนบ่มีธรรมมาเป็นเครื่องแยกแยะนั่นสิบ่รู้จักดอกว่าอันใดผิดอันใดถูกอันใดเป็นความโลภความโกรธเป็นอันใดเป็นความหลง ต่อเมื่อเขามาศึกษาในพระธรรมซะก่อนจึงสิสามารถแยกแยะออกได้ คนเฮาส่วนมากก็คิดได้เมื่อภายหลังทั้งนั้น กระทำผิดไปแล้วจังมาคิดได้ กระทำถูกไปแล้วก็จังมาคิดได้คือกัน แต่ว่าในความคิดใดต้องเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องเทียบ หลักใหญ่เลยคืออริยสัจสี่นั่นแหละ มรรคมีองค์แปดในการดำเนินชีวิต <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮา จี้เข้ามาจ่อเข้ามาร่วมเข้ามาหดลัดสั่นเข้ามาคือมาจ่อสังเกตความคิดนั่นเอง ถ้าจ่อเข้ามาในความคิดแล้วเฮาสิสามารถ หูเห็นว่า ความ ความเกิด ความยาวนานของวัฏสงสารก็ออกจากความคิดของเฮา ความลัดสั่นก็คือกันเลยก็ออกจากความคิดของเฮา <coughs> ฉะนั้นธรรมทั้งเบิดแม่นสิมากมายในการแสดงของเพิ่นที่เพิ่นสอนไว้ ก็รวมลงที่จิตตัวเดียวถ้าเฮาสังเกตจิตได้ ความหยุดในภพในศาสตร์ก็สิรวมลงในในตัวนี้แหละ สำหรับผู้ที่บ่เข้าใจหลักธรรมแล้วก็เป็นไปแล้วแต่ คือเป็นไปตามความคิดกระทำและคำเว้าไปตามความคิด เป็นเหตุให้ก่อภพก่อชาติไปเรื่อยๆ ส่วนผู้ร่วมเข้ามาในการฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็คือการร่วมมาสังเกตจิตนั่นเอง <coughs> สตินั่นแหละสังเกตก็ดี เฝ้ารู้สึก ให้มันทันความรู้สึกอันใดที่คิดออกไปที่คิดออกไปแล้วเกิดความรู้สึกในความพอใจเนี่ยก็เป็นหลงอันนึงในความบ่พอใจนี่ก็เป็นหลงอันนึงคือกัน แต่ว่าในความพอใจและบ่พอใจนั้นเฮาเอาธรรมของเพิ่น ที่เพิ่นแสดงไว้มาเป็นเครื่องเปรียบเครื่องเทียบเครื่องตัดสินยืนยันเจ้าของจึงเอิ้นว่าเอาธรรมเป็นใหญ่ในการดำเนินชีวิต นะคำว่า คำว่ายุติธรรมบัดนี้ยุติยุติ ยุติแปลว่าหยุดหยุดเหตุ แห่งธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายทั้งสายเกิดและสายดับ สายเกิดคือปฏิจจสมุปบาทในการเกิด เหตุของความเกิดกับอวิชชาเป็นปัจจัยมาเกิดสังขาร ความบ่รู้ของคนทั้งหลายก็ออกจากความคิดนั่นแหละจึงมีการกระทำและคำพูดเข้าไป เป็นทั้งบุญมั่งก็หลงในบุญก็มีเอิ้นว่าปุญญาภิสังขาร หลงในบาปเอิ้นว่าอาปุญญาภิสังขาร เป็นความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์มั่งเป็นทางการดับทุกข์มั่งเอิ้นว่าเนยชาภิสังขารคือความเข้าเข้าใจผิดคิดว่า ความเข้าใจผิดคิดว่าก็ทำไปตามไปตามที่เจ้าของคิดว่ามันถูกสำหรับไผสำหรับมัน เป็นไปต่างๆนานา สังขารจึงเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณวิญญาณคือรู้สึก ความรู้สึกว่าสุขกับทุกข์กับบ่สุขกับบ่ทุกข์ วิญญาณจึงเป็นปัจจัยบังเกิดนามกับรูป นามไปเกิดก่อนเด้ นามเป็นอย่างกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณละนามก็ดีเป็นสื่อของมันซะก่อน เมื่อ หนึ่งเดือนกับสิบห้ามื้อ เกิดเป็นรูปขึ้นมาภายหลังนาม นาม นามก็คือใจเพิ่นมาร่วมกับคำว่าใจนั่นเองเป็นรูปขึ้นมาภายหลังหัวหนึ่งแขนสองขาสองมีซ่องหัวใจเกิดขึ้นแล้ว ปฏิสนธิจิต นั่นแหละเริ่มการเกิดคือ เริ่มนับเอาปฏิสนธิจิตคือเคลื่อนที่มาสู่ในซ่องหัวใจนั้นเขามายึดเอาในรูปกายอันนั้นบัดนี้ ทีนี้ก็เมื่อได้เก้าเดือนสิบเดือนแล้วก็ออกมา มันจึงเห็นเป็นรูปได้เมื่อเห็นเป็นรูปได้เกิดเป็นร่างกายกายก็ประกอบไปด้วยอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายนั่น ตาหูจมูกลิ้นกายอายตนะจึงเป็นปัจจัยมาเกิดผัสสะแท้ที่จริงแล้วใจมันคลุ่มไว้พอแห้งแล้วตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิลงมาพี่ เป็นเกิดผัสสะ คำว่าผัสสะคืออารมณ์ ตาเห็นปึ๊บก็เกิดอารมณ์ในความเกลียดและ ความชังความ รักความหลงความชอบหยังก็แล้วแต่ เป็นสุขเป็นเป็นทุกข์มั่งก็แล้วแต่ในตาในหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเครื่องรับไปเบิดคือเก่าหูได้ยินฟังเสียงนั่นเสียงนี่ ก็ลงไปที่ว่าพอใจกับไม่พอใจสองอย่าง ลิ้นได้รสชาติก็คือพอใจไม่พอใจคือกันจมูกได้กินก็พอใจไม่พอใจนี่นี่เฮาเฮาเอาทั้งสองอย่างอยู่แล้ว เพราะว่าบ่รู้ <coughs> รส สัมผัสทางกายก็คือกันร้อนหนาวหิวหยังก็แล้วแต่ก็พอใจไม่พอใจคือเก่า คำว่าผัสสะคือ ธรรมารมณ์นั่นเองหรืออารมณ์ทั้งหลายทั้งหกในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันมาร่วมลงแล้ว เพิ่นก็ร่วมว่าใจคือเก่านั่นแหละวิญญาณใจนั่นแหละ ผัสสะเป็นจึงเป็นปัจจัยให้บังเกิดเวทนานั่นมันไหลไปหากันล่ะ เวทนากับสุขเวทนากับพอใจนั่นเองทุกขเวทนากับบ่พอใจนั่นเอง เออไม่สุขไม่ทุกขเวทนานี่อทุกขมสุขเวทนาหมายถึงไม่สุขไม่ทุกข์เพราะว่ามันบ่ทันได้เกิดอารมณ์การกระทบซื่อๆเด่น มันเลยเป็นอุเบกขาเวทนาก็เป็นเวทนาคือเก่า ในความรู้สึกอันนี้แหละจึงเกิดเป็นปัจจัยมาเกิดตัณหาแน่ มันก็มีความอยากความอยากแล้วก็ความยึดนั่นแหละบาดนี้มันสิไหลใส่กันเอง ความอยาก อยากได้ดังใจ อยากได้มันถูกกับผัสสะเจ้าของคือให้มันถูกในความยินดีพอใจของเจ้าของโดยถ่ายเดียวอันนี้ นะจังว่าเป็นจังซั่น เป็นปัจจัยบังเกิดตัณหาแล้วก็ตัณหากับตัณหาสามล่ะกามตัณหานี่ตัวใหญ่มันขึ้นมาหัวหน้าใหญ่มันละเออความใคร่อยากความยินดีใคร่อยากหรือความพอใจของเจ้าของคือเก่าภวะตัณหาวิภวะตัณหาอันนี้เป็นปลีกสาขาย่อยลงไปอีก ตัณหาจึงเป็นปัจจัยบังเกิดอุปาทานอุปาทานคือความยึดทิฏฐุปาทาน อัตตวาทุปาทานศีลพัตตุปาทานและกกามุปาทานคือเก่าความอยากกับความยึดอันเดียวกัน อุปาทานจึงเป็นปัจจัยบังเกิดภพ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นในความอยากในความยึดของเจ้าของมีแล้วมีอารมณ์แล้วจึงเป็นปัจจัยบังเกิดภพ ความคิดทั้งหลายที่ก่อเกิดอารมณ์เมื่อตาเห็น หูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสเกิดมีอารมณ์พอใจนั่นใครอยากพอใจ เออภพได้เกิดขึ้นแล้ว ภพใดก็กามภพเนี่ย รูปภพกับอรูปภพ มันก็เป็นปัจจัยมันเกิดภพถ้ามันมีภพแล้ว มันก็มีชาติเท่านั้นแหละ เพราะว่าเฮาหยุดมันบ่ทัน เฮาหยุดจิตบ่ทัน หยุดความคิดตัวนี้บ่ทันบ่อยู่ในระหว่างท่ามกลางเออบ่แม่นแค่ว่าอุเบกขาบ่แม่นอารมณ์แบบลักษณะว่าอุเบกขาแต่ว่าเป็นสังขารุเปกขาญาณต่างหาก สตินี่เข้าไปพิจารณาความผิดความถูกโทษประโยชน์แนวใดก็แล้วแต่ เออแล้วก็หยุดมันได้เนี่ย แล้วพิจารณาถึงโทษของการเกิดโทษของความอยากโทษของอารมณ์ต่างๆเนี่ย ว่าค่อยๆฟังไปเรื่อยๆบ่เข้าใจข้อความหนึ่งมันก็ต้องเข้าใจข้อความหนึ่งถ้าทุกคนจออยู่ในธรรม แต่ละคนถ้าเล็งอยู่ในธรรมตลอดเลยมันสิไปไสวะ เล็งอยู่ในความจริงของเจ้าของคำว่าธรรมนี่ย่นเข้ามาคือความจริงของเจ้าของ ธรรมสายเกิดธรรมสายดับ อวิชชายตเววะอเสสวิราคะนิโรธานี่ เอิ้นว่าสายดับอันนี้ดับใสก็ดับความคิดนั่นแหละซะก่อน อวิชชาทั้งหลายที่เฮาบ่รู้แต่ว่าบัดนี้เฮามีธรรม คือ คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเอออริยสัจสี่เฮามีแล้วปฏิจจสมุปบาทเฮามีแล้วเฮาก็หยุดตัวความคิดให้มันได้ให้มันทันพอ แล้วจังว่า ความบ่รู้ทั้งหลาย เมื่อได้รับแสงสว่างก็คือปัญญาธรรมที่พระพุทธเจ้าเฮาตรัสรู้มาแล้วเฮาก็กระทำตามเพิ่นแล้วก็พิจารณาตามเพิ่นแล้วเห็นจริงโดยตนแต่เห็นจริงโดยตนแล้วมันก็ค่อยๆว่างไปของมันเอง เมื่อดับความคิด ออกได้แล้วความอยากก็บ่มีเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความคิด คือจิตนั่นแหละคือใจนั่นแหละ แล้วเฮาก็รู้เท่าทันตัวนี้รู้ทันเขาทันเขามันก็ค่อยว่างค่อยว่างค่อยว่างเองมันก็ดับไปเองอย่างอื่นๆถ้าดับตัณหาคือความอยากได้แล้วอุปาทานก็บ่มีเองภพก็บ่มีเองชาติก็บ่มีเองแหละมันก็ดับสืบต่อกันไปนั่นคือการตัด หัวงูนั่นแหละ เฮาฆ่างูเฮาตัดคอมันโลดก็คือความอยากนี่เอง รู้เท่าทันความอยากโตมันบ่หาแต่ไปฆ่าก็ได้มันก็ตายเองของมัน ลักษณะนี้จังว่าคำว่าธรรมสายเกิด พอเข้าใจอยู่ดอกคำว่าธรรมสายเกิดธรรมสายดับมันนี่ก็เข้าใจเบิดแต่ละคนถ้าเฮาเล็งอยู่ในธรรมตลอดตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนเฒ่านอนหลับอีก เล็งเบิ่ง <coughs> ความเป็นไปโดยธรรมชาติของโลกผู้มีตัณหาก็สร้างเวรโทษทุกข์กรรมแก่เจ้าของความเป็นไปในสายดับ ผู้รู้ปัญหาของโลกแล้วผู้รู้ตัณหาของโลกแล้วผู้รู้ความเดือดร้อนแล้ว ผู้รู้สารพัดภัยในการเกิดแล้วว่าสิเป็นภัยแบบใดก็แล้วแต่อุทกภัยวัตภัยอสุนีบาตภัยเนี่ย หรือว่าภัยทุพพิคันตระภัยสัตถันตระภัยสิ่งเหล่านี้เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสารพัดภัยในการเกิดเหตุให้คน ไปพบไปเจอตามเวรตามกรรมที่เจ้าของเหตุไปคือเก่านั่นแหละฉะนั้นการหยุดเหตุแห่งกรรมก็คือการหยุดจิตคือความคิดตัวนี้รู้ให้มันทัน ในความปรารถนาในความในอารมณ์ของเจ้าของเอง ในความปรารถนาก็คือกันวิภวตัณหา ลักษณะนี้เออบ่พอใจสิ่งนี้กูพอใจสิ่งนี้เอิ้นว่าวิภวตัณหาเออเป็นตัณหาคือกัน อยากได้นม หรือว่าอยากได้นมแต่ว่าอยากได้สีส้มอยากได้สีเขียวนมคือกัน เอออันนี้เอิ้นว่าวิภวตัณหาเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆบ่พอใจสิ่งนี้บ่แม่นแบบนี้กูอยากได้แบบนี้นั่นเองเอิ้นว่าวิภวตัณหา ทั้งเบิดทั้งใดก็สร้างถ้าจ่อลงมาในจิตในความคิดตัวเดียวเรามันก็ทันเองน่า เล็งอยู่ในถ้ำตลอดตื่นขึ้นมาเล็งอยู่อันนี้แหละ สายเกิดเฮาก็รู้แล้วสายดับเฮาก็รู้แล้วที่นี่มันสิดับอยู่ไสถ้าบ่ดับอยู่ที่ใจของเจ้าของ จ่อเข้ามาความคิดอะไรสิเกิดก่ออารมณ์พึบนี่บอกมันเลยนี่แหละมึงสิไปเกิดไปตายมึงนี่เนี่ยแค่นี้มันก็หยุดแล้ว เข้าใจบ่ล่ะ พอ
สาธุ